หนึ่งสองสามอ้าว
อ่ะเพื่อนเพื่อน
สวัสดี
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้หนูจะ
รีวิวอะไรครับ
รีวิวกล้วยทอดกับมันเนี่ยมันเนี่ยมันเป็นสีส้มแต่กล้วยทอดน่ะเป็นสีขาว
โอเค วันนี้เราจะมารีวิวกล้วยทอดใช่ไหม เป็นนายกินกล้วยทอดอร่อยไหมครับ นี่กล้วยทอดเป็นแบบนี้นะครับ
นี่นี่สีขาวแบบนี้
กล้วยทอด นี่อร่อยไหมครับ เป็นนายกินบอกเพื่อนๆว่าอร่อย
อร่อย
รสชาติเป็นไงครับ
อร่อยมาหนังเป็นสีส้ม
มันจะเป็นสีส้มแบบนี้ นี่ เวลาหักปุ๊บนี่มันจะเป็นสีส้มนี่ มันจะเป็นสีส้ม กล้วยจะเป็นแบบนี้นี่ อร่อยทั้งสองอย่างนะครับ กล้วยทอดเป็นนายชอบกินกล้วยทอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กินทุกวันเลย แต่ว่านานๆกินทีดีกว่านะน้ำมันมันเยอะนะแต่อร่อยดี
อืม
เป็นนายกินมากี่ครั้งแล้วกล้วยทอดอ่ะ
สามครับ
สามครั้งแล้วชอบอ่ะ อืม นะครับ ใส่ชุดสไปเดอร์แมนกินกล้วยทอดเลยนะครับ ยอดเลย อะไรผม
มันมีเม็ด
ไปไปกินอะไร อ๋อ มันมีเม็ดเม็ดเม็ดของอยู่ในกล้วยไง อ่า ยอดเลยแต่อร่อยนะดูดิกินใหญ่เลย ไหนเหลือแค่ไหนชิ้นแค่ไหนดูดิ อือหือ โอ้ยหยิบชิ้นใหม่เลยเหรอ
นี่
นี่ไหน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 ดูดิ อืมเขาเรียกว่าอะไร
กล้วยทอดพอหักแบบนี้ก็เป็นสีขาวนี่
ต้องหักเลยเหรอ กินได้เลยไม่ต้องหัก กินทีละหน่อยได้ ไม่ต้องหักอ่ากัดได้เลย
เหมือนปลาเลยอ่ะ
เหมือนปลาเลยนะ อืม น้องๆหนูๆใครไม่เคยกินกล้วยทอดก็ลองไปกินดูนะครับ
ครับ
ให้พ่อแม่พาไปซื้อดูกินได้ แต่กินไม่ต้องบ่อยมันทอดน้ำมัน แต่เวลากินอร่อยๆก็หยุดปากไม่อยู่เหมือนกัน เป็นนายกิน กินเรื่อยเลยเนอะ แต่นายไม่เคยรู้จักมันกินสองสามครั้งนี่ติดใจแล้วอ่ะเนี่ย ใช่ไหมครับ อืมกล้วยทอดกล้วยทอด ถุงละยี่สิบบาทถุงประมาณนี้นะ
มันนี่นี่นี่ นี่สามร้อยสิบบาท
สามร้อยสิบบาทเลยเหรอ มันสามร้อยสิบบาทเลยเหรอ
เนี่ยมัน มันนี่สามร้อยสิบบาท
สามร้อยสิบบาทอือหือ
หมดไปอ่ะ
ถุงละยี่สิบบาทถุงละยี่สิบถุงละยี่สิบ
อันนี้สามร้อยบาท
สามร้อยบาทเลยอือจะแพงเกินไปไหมเนี่ย กินเพลินเลย อ้าวน้องๆหนูก็ลองให้พ่อแม่ไปหาซื้อดูนะครับ เป็นนายวันนี้ก็ บอกจบการรีวิวหน่อย
ขอบคุณมากครับบ๊ายบายว้าวกล้วยทอดอร่อย
กล้วยทอดอร่อย บ๊ายบาย
ว้าว